สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ นี่ฮะวันนี้ก็มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ นิสสันนะครับ นิสัยเสริม โอ้มีแต่ซอเสือเลย นี่ฮะ เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อคืนนี้ครับผม คันนี้ก็มาจากโคราชครับ นะเดี๋ยวหัวหน้าแกจะไปจอดไหนครับ เนี่ยรถลากเข้ามานะครับคันนี้ ตึกโอ้โหไฟเบรกออกนะครับนะฮะ เป็นรถจอดนะครับ คันนี้ โอ้โลโก้เชิดชัยยังอยู่นะครับ นะฮะ เขาจะไปจอดไหนครับ ไปเดี๋ยวตามไปครับ เนี่ยกำลังจะเทพื้นครับ เทพื้นเอาไว้จอดรถจอดนะครับ เพราะว่า ช่วงหน้าฝนมาแล้ว เอารถจอดปุ๊บเอาออกไม่ได้ โอ้จอดในแล้วนะ นี่ฮะ จอดในกึกเลยครับ จอดแล้วจอดเลยครับถ้าฝนตกไม่ออกไม่ได้ครับ มามาดูกันครับผม มาดูคันนี้เลย ตู้สเตนเลสนะครับ สีก็เริ่มไปแล้วครับสี สภาพสี มาจากอำเภอไหนพี่
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
โคกวดตำบลโคกวดอำเภอเมือง
มา
โคราช
ไม่ เฟืองไทย เผาข้าง
ไม่ท้ายรุ่นใหม่ครับกลัวกลัวคนขโมย เขาทำแบบกลัวคนขโมยเผาข้าง
คัสซีของอีซูครับเนี่ย ตุ๊กตาเนี่ยเป็นของเบนซ์นะครับ โอ้จอดนานเหมือนกันนะครับเนี่ย สภาพ นี่ฮะ เปิดไม่ได้ครับ ดูรอบๆคันครับ โอ้อะไรเนี่ย รถจอดนาน โอ้เครื่องตัวนี้มีเทอร์โบด้วยครับน่าจะเป็นเครื่อง พี อี นะครับตัวนี้ ตุ๊กตาแหนบของเบนซ์ นิสสัน นิสัยเสริม <laughs> อ่านี่ครับเป็น ของสองหนึ่งศูนย์นะครับตัวนี้ สองหนึ่งศูนย์ทะเบียนอีซู นี่ฮะ ดูทรงกันครับ สติกเกอร์แบบนี้น่าจะเคยได้มา คันหนึ่งนะครับนี่ คุ้นๆนะครับสติกเกอร์แบบนี้นะ ภาษาอังกฤษ โอ้โห มีแต่ของนิสสันนะครับเนี่ย โลโก้ยูดีนิสสัน ข้างบนก็นิสสันดีเซลนะฮะ นี่ของนิสสันอย่างเดียวเลย กระจกยังไม่แตกเลยนะครับใครมีรุ่นนี้อยู่นี่ กระจกนะครับ ไฟหน้า เหมือนของฮีโน่เลยครับ คันนี้แยกนะครับคันนี้ ใครเอาอะไรก็ ทักมาเลยครับอย่าลืมว่าอยากได้ตู้ไปทำร้านกาแฟนะครับ นะฮะ คัสซีโชค เครื่องนิสสันครับ นะฮะภายนอกก็จะประมาณนี้ครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในครับ เครื่องดีเลยนะครับคันนี้ โอ้ภายใน ดูไม่ได้เลยครับข้างใน นี่ฮะ ขี้ไก่เต็มเลย เป็นเบาะสามสอง อันนี้ทำไมมันเตี้ยกว่าเพื่อนนะครับเบาะตัวนี้ โอ้ตัดครับคันนี้ ใครหาอะไรอยู่ก็ติดต่อมาได้ครับคันนี้นะแยกดูชิ้นส่วนนะครับ นี่ครับพัดลม ลองเช็คแล้วนะครับหมุนเกือบทุกตัวเลย ปล่อยให้ ไก่ขึ้นมาไข่ใส่แล้วมั้ง โอ้พื้นก็เป็นพื้นสเตนเลสนะครับ ยังไม่ผุเลย โดนซอกเบาะหมดแล้วครับ ตึก พื้นก็ยังดีอยู่นะครับเนี่ย ตัวถังยังดีๆอยู่นะ ตัวนี้ นี่ครับ ยังไม่มีผุเลยนี่ตัวถังสเตนเลสหมดเลย หุ้มด้วยสเตนเลสนะครับนี่ นี่ฮะ ใครหาตู้นะครับมาใส่หลัง ลองมาดูครับ โดนซอกหมดแล้วครับ แต่ข้างบนเนี่ยเหมือน ทำมาใหม่วะ โอ้นกตายใส่นะครับ ขนนก เข้ามาแล้วออกไม่ได้ มามาดูเครื่องครับ อะไร หมูนะฮะไข่ไก่ เต็มเลย เลี้ยงไก่ปะเนี่ย เดี๋ยวดูเครื่องอึ๊บ เป็น พี อี ท่อข้ามครับ นี่ฮะเทอร์โบท่อข้าม แยกครับคันนี้หม้อน้ำก็รั่วแล้วครับ นะ หม้อน้ำรั่วแล้ว เครื่องดีครับตัวนี้แห้งดี แต่ไปล้างหน่อยนี่ก็โอ้สวยเลยครับ นะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับทะเบียนอีซูสองหนึ่งศูนย์ เข้ามาอีกหนึ่งลำนะครับแยกทุกชิ้นส่วนคันนี้ ตู้นี่ยังโอเคเลยนะครับ ตู้ ยางก็ไม่ไม่ค่อยได้แล้วนะครับยาง มาครับใครหาอะไร ตัวไหนก็ติดต่อมาได้ครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์แล้วก็ช่องมาวินเชียงกงนะครับ นี่ฮะก็มาอัปเดตนะครับรถเข้าใหม่ อีกหนึ่งคันนะครับมาจากโคราชคันนี้ คันนี้ลากมานะครับที่ใครที่เห็น ตามท้องถนนก็ โบกมือทักทายได้นะครับผม นี่ฮะ แต่รถขับได้อยู่นะครับแต่ไม่กล้าขับมานะครับเพราะสภาพรถมันจอด จอดนาน สิบสองเมตรนะครับคันนี้ ราคาไม่ต้องสืบนะครับเพราะว่า ไม่มีใครกล้า ซื้อไปใช้นะครับสภาพนี้นะ ตัดอย่างเดียวครับ ไป ใครหาอะไรตัวไหนก็ ต่อสอบถามได้ครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับช่องมาวินเชียงกงนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับ รถบัสสิบสองเมตรนะครับ นิสสันนิสสัยเสริม นะครับ นะฮะเจ้าของ เดิม รถมาจากโคราช ทะเบียนสองหนึ่งศูนย์ เครื่องนิสสันเทอร์โบท่อข้ามนะครับตัวนี้ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับช่องมาวินเชียงกงนะครับใครหาอะไรตัวไหนก็ทักมาได้ครับผม ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าเราจะไป ซื้อรถที่ไหนรถเข้ามาใหม่ เป็นรถของใครบ้างนะครับรถจังหวัดไหนก็ติดต่อมาได้ครับ จากขายรถนะครับ ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ